ไปครับ ฮัลโหล อี พี ที่
สาม
ฮะ
สามดี อี พีหนึ่งทำรถ
อ่ะ
อีพี
ทำ
สอง
ทุเรียน
ทุเรียนนี่สาม
สามแกนปิกไปไหนอ่ะ
แกนปิกเออสี่สี่อ่ะกูยังไม่ได้ดูคลิปแกนปิกเลย
เออ ไปหมดแล้วสมองสมองมาเปิดคลิปก่อนกลับมาอีกแล้วนะเพลงพีช อี พี ที่สี่ อ่าวันนี้เราจะไปที่ตลาดนินจาอมตะนครนะเราจะไปหาจับของมาขายอ่ะ
นินจา
เราจะถึงกี่โมงไหม นี่เดี๋ยวเราเข้าทางนี้
โอเคถึงแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าทางนี้ ถึงแล้วนะทุกคนวันนี้คุณจะมา ซื้ออะไร มีธงในใจไหมนึกเนี่ย
เดินเล่นหาของกิน
เออ โน่นเห็นตึกข้างหน้านู้นปะ
อืม
อันนั้นคือตึกลานจอดรถนะ
อืม
ที่เขาจัดงาน
รถซิ่งนะ
เออรถซิ่งขึ้นตึกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาจัดอีกเดี๋ยวเองมากับพี่ ท่อตดอ่ะ เดี๋ยวเองเอาขวดน้ำอยู่หลังรถนะ
เออ
เดี๋ยวพี่วุ้นอย่างเงี้ยนะ
ไม่เดี๋ยวนี่ไงเชื่อมบลูทูธแล้วเปิดโรตารี่
เออเออ
ดังๆเลย
ใครวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลจีซุงกุย
ว่าใด
อยู่ไหนอะ
อยู่ตลาดอมตะ
อยู่ร้านมาเปล่า
อยู่ในเพิ่งมาถึงนี่เดี๋ยวซื้ออะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวทักหาได้ไหมล่ะ
โอเคพี่
เออ เฮ้ยออกหรือเข้า
ออกพอดี
นี่
ได้พอดีเป๊ะ
อ้ายนี่โชคดี นี่
ตังค์ก็ไม่ต้องเสีย จอดฟรี
โอ้โห มากระดวงจริงนะ เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อน
ดูร้านนี้
สิบบาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกเต็มจอหกสิบบาททุกรุ่นเลยครับ
วะ
เอ้ามันกำลังฮิตไง
เฮ้ย ยุคเบเบดแล้วกลับมาคลองอีกอีกรอบมันเนี่ย ยุคเบเบดกลับมาคลองอีกรอบ เดินไปตรงไหนก็เจอแต่เบเบด
ของแมวของแมว
แล้วของแต่งรถ ไปลุยกันต่อ ดูรองเท้ากัน นี่
ไซส์อะไร
ดูไซส์
แต่มันเบามากเลยลองจับเลย
โอ้เบาจริง
เออ
เหมือนพื้นเหมือนโฟมเลยอะ
ใช่มันเป็นมันเป็นรุ่นรุ่นโฟม แวนเหรอ ไม่ไม่ใช่แวน
จอร์ด
รองเท้าแบบรองเท้ากีฬานิดนึงอ่ะ
อืม
กับอาดิดาสนี่คุณว่าไงเอาไปให้พ่อใส่อ่ะ แต่ว่าถ้าสักยี่สิบแปดเซนอ่ะผมมาใส่ได้ไหม
ผมมาคนเอาไปแล้ว ชอบก็จัด
ใส่ได้เลยอ่ะ
ใส่ได้
เย้เย้ เราเข้ามาในกำแพงวนเฮ้ยกำแพงไฟวน เดี๋ยวมาหาของกินกันนะกินอะไรอ่ะอ้วน
ไส้กรอกเหรอ
ไส้กรอกเหรอ
อ่า
ดูไว้มาดู มันคือตลาดของคุณตันใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะใช่เหรอ
เออก็เนี่ย กล่องละร้อยห้าสิบบาท มุมกล้องเราเริ่มดีขึ้นยังวะถ้าดีขึ้นแล้วคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะเดี๋ยวจะปรับปรุงให้ เฮ้ยเห็นคลิปนี้แล้วก็กดซับไปด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกมันก็มีแต่เพื่อนๆกันทั้งนั้นนะตอนนี้ช่วยกันแชร์ออกไปด้วยแล้วกันผมก็เดินแซมแลมไปเรื่อยอยู่อะ อ่ะจัดไปน้อง ถ่ายให้แบตหมดไปเลย